ก็ลงไปตามที่พี่บอกนะฮะ สามพันสองร้อยสิบ แบบที่พี่มองไว้ก็ลงไปต่ำกว่านะฮะ แล้วเมื่อลงไปข้างล่างแล้วพี่ก็เตือนว่าขา short ต้องระวังนะฮะเพราะว่า ทองคำยังขึ้นไม่จบ นะฮะจังตุงพันห้าเนี่ยตุงสามพันห้าเนี่ยยังไม่จบนะฮะ แล้วจะเป็นยังไงต่อ ก็น่าจะขึ้นต่อไปจนทะลุ สามพันห้าร้อย แต่อย่าถามพี่ว่าเมื่อไหร่พี่บอกกลยุทธ์ให้ละกันนะฮะ ว่าคนที่ตามมานะครับการลองมาตั้งแต่สามสองสามเก้าเนี่ยนะในวันเนี้ย ก็ต้องลองมาแล้วตั้งแต่แค่เมื่อคืนฮะเมื่อคืนเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ นะครับ ถ้าใคร short สามสองศูนย์หนึ่งนะฮะแปลว่าสามสองสองศูนย์เนี่ยหนึ่งร้อยสิบเก้าเหรียญนะคุณถูก force sell ไปหมดแล้วเพราะนั้นทองคำมันโหดมาก อันนี้พี่พูดถึง Gold Future พี่ไม่ได้พูดถึงคนที่ซื้อทองคำแท่ง ทองคำแท่งอยากซื้อก็ซื้อไปนะฮะเพราะทองคำมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับใน cycle ตรงนี้นะครับ นะฮะ เราใช้ นะฮะ สามสี่แล้วก็จะมีห้า นะครับพอจบห้าแล้วเนี่ยมันจะจบ มันจะจบนะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะว่าเราคาดการณ์ยังไงนะ นะครับเราคาดการณ์ยังไง ถ้าเราดูภาพใหญ่มาเลยของทองคำเนี่ยนะฮะ นะครับ มันก็เป็นคลื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดู นะครับเนี่ยมันเป็นคลื่นห้าครับ มันเป็นคลื่นห้านะเนี่ยมันจะมีห้าอยู่ที่เป็นวงเล็บเนี่ย นะครับแต่มันเป็นคลื่นห้าของคลื่นสามใหญ่นะคลื่นสามใหญ่แปลว่าคลื่นมันเนี่ยมันเป็นคลื่นสามใหญ่เลย มันเนี่ยมันเป็นแค่สามนะฮะ มันไม่ใช่ห้านะฮะ นะครับ อ่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจบห้าห้ามาหนึ่งมันมาจากไหนเราก็ต้องไปหาหนึ่งนะฮะเนี่ยมันก็คือหนึ่งห้า สองห้านะฮะสามห้า สี่ห้า ห้าห้า คือมันจบห้าห้าแล้วนะฮะในวีคเนี่ยแต่ใน time frame ย่อยมันเหลืออีกอีก อีกจุดหนึ่งนะฮะแต่เทคนิคแบบนี้มันบอกว่า time frame week ที่เป็นหนึ่งห้าหนึ่งห้า เอ บี ซี สองห้า สามห้า สี่ห้า ห้าห้าเนี่ย นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจบแค่หนึ่งของห้า แล้วมันจะลงมาเป็นสองของห้านะฮะ ซึ่งสองหนึ่งของห้าพี่พี่สมมุติว่ามันจบที่ สามพันเจ็ดร้อย นะฮะ เวลาสองของห้าเนี่ยมันมันจะลงนะฮะ อ่าสองของห้าเนี่ยมันจะลงมาได้ในระดับของประมาณ สามพันสามร้อย นะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่หลุด สามพันสามร้อย เนี่ยมันก็จะขึ้นต่อไปเป็นสามของห้า เพราะฉะนั้นสามของห้าเนี่ยมันจะขึ้นได้ ได้เยอะเยอะยังไงก็คือ มันก็เหมือนกับตอนที่มันขึ้นมา สองพันห้าร้อย แล้วมันขึ้นมา สามพันห้าร้อย พันเหรียญนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสามของห้าเนี่ยมันขึ้นมากกว่าพันเหรียญนะ มันจะขึ้นต่อนะ มันไม่จบง่ายๆนะ นะครับ เพราะฉะนั้นท่อนนี้เอาให้รอดก่อนนะครับเอาให้รอดก่อนนะฮะตรงเนี้ยเอากันให้รอดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำแท่งอ่ะ ไม่ต้องไปรีบขายแต่ถ้าเป็น Gold Future มันโหดมากครับคืนหนึ่งร้อยเหรียญ ร้อยยี่สิบเหรียญใครที่ผิดทางปั๊บ force sell force sell force sell นะ นะครับ แต่ถามว่ามัน มันร้อยเหรียญเนี่ยมันเยอะไหมมันไม่ได้เยอะครับ แต่เราถูก force sell เพราะอะไรนะเพราะว่าเงื่อนไขเนี่ย สมมุติว่ามันอยู่ที่ หนึ่งพัน เนี่ยมันขึ้นลง สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ร้อยเหรียญใช่ไหมฮะ ร้อยเหรียญเหรียญละสามร้อยเนี่ยมา
ครับ
สามหมื่นไง นะครับอีก แต่เนี่ยมันขึ้นมัน สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือสามร้อยเหรียญสามร้อยมันคือ เก้าหมื่นเนี่ยเพราะนั้นเราวาง margin แค่ ห้าหมื่น เราถูก force sell ต้องการตังไปจ่ายเพราะนั้นการเทรดการเทรดทองคำตรงนี้นะฮะ ต้องระวังอย่างมาก นะครับของระบบของการ force sell นะครับ แม้คนที่เทรดเป็นเนี่ย พี่พูดตรงๆนะบางทีก็ไม่รอดนะ คือมันเหวี่ยงแบบ เหวี่ยงแบบรุนแรงมากในแท่งเทียนแท่งเดียวเนี่ยมันทำให้คนหนึ่งเป็นเศรษฐีคนหนึ่งเป็นยาจก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ไม่ไม่แม่นจริงอ่ะฮะ นะครับ อ่ะมีคนถามพี่ว่าแล้วจะไปจริงเหรอพี่พูดจริงว่าทองคำแท่งอะไปจริงนะครับเมื่อทองคำแท่งไปจริงไอ้ Gold Future ก็ไปจริงแต่พวกนี้ คุณอาจจะเห็นลงมานะครับกฎของมันก็คือสมมุติถ้ามันลงมาสามสองสี่ศูนย์นะครับแล้วเมื่อเช้าคุณไป long ไว้สามสามแปดศูนย์เนี่ยมันลงมาสามสิบเหรียญเนี่ยคุณโดนไปสองหมื่นสี่นะ นะครับ สองหมื่นสี่เนี่ยยังไม่โดน force sell นะนะครับ แต่ถ้าลงมาตรงแนวรับจริงๆอ่ะก็คือ สามพันสองร้อย อ่ะคุณโดน force sell นะ นะครับมันเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจในรายละเอียดนะฮะ ตรงนี้แต่ถามว่าตรงนี้ทำไง คนที่ลองมาแล้วลองต่อครับอันนี้ขึ้นไปยังไงก็จบแน่นอนครับเป็นขึ้นห้าแน่นอนนะฮะขึ้นไปก็จบจบตรงไหนเดี๋ยวก็ว่ากันจบได้ถ้าถ้าขึ้นห้าก็สูงกว่า สามพันห้าร้อย อยู่แล้วนะฮะ นะครับแต่เราไปบอกว่ามันต้องทำขึ้นห้าไหมมันมันทำนะปกติมันทำนะฮะแล้วก็โครงสร้างตรงเนี้ยเอาว่าจุด stop loss ที่ใกล้สุดก็คือสามสองหกหกนะสำหรับคนที่เป็น trading เป็น trader นะ มันมีมันมีหลายส่วนนะแต่ถ้าใครมาจากข้างล่างคุณมาจาก สามพัน นะฮะนักเรียนของพี่ที่เรียนสี่บวกหนึ่งมาจาก สามพัน อย่างเงี้ยคุณก็ถือต่อไปนะฮะคุณสามารถถือต่อไปได้แล้วเพราะคุณมีลุ้นนะฮะ อีกจากตรงเนี้ยคือสูงกว่า สามพันห้าร้อย แต่ไม่มีพระเจ้าที่ไหนบอกได้หรอกว่ามันจะไปเมื่อไหร่แล้วไปจริงไหมเนี่ยมันบอกไม่ได้นะมันต้องใช้กลยุทธ์ในการเทรดอย่าไปดูเป้าหมาย